สำหรับวีไนนี้เป็นระเบียบที่ท่านหลายจะต้องปฏิบัติให้ครบทุกสิกขาบทซึ่งมีความจำเป็นอย่างยิ่งจะบกพร่องอะไรไม่ได้โดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งผมจะพูดข้อวัดปฏิบัติบ,ตบางประการให้ฟังเป็นระจำวันคือก่อนที่จะพูดถึงวีไน <c oughs> ขอท่านหลายจงเป็นผู้ มีความประพฤติพร้อมสิบห้าอย่างในจรณะสิบห้าคือหนึ่งศีลสัม,มัทธาถึงพร้อมด้วยศีลน,นี่หมายถึงว่าต้องปฏิบัติวินัยทุกสิกขาบทเรื่องวินัยนี่คนรจะรัดตัวให้มากจะหาทางเลี่ยงไม่จะเกิดเป็นเปรตถ้าเป็นสัตว์นรก <c oughs> สองอินทรีย์สังวนระวังตางหูจมูกลิ้นกายใจ อย่าสนใจกับอารมณ์ของความชั่วสามโภชเนมัตัญยูตารู้จักประมาณในการกินอาหารแต่พอสมควรถือว่ากินเพื่อยังอัตภาพไปเป็นไปไม่ติดในรสอาหารไม่ติดในกลิ่นในสีสี่ชาคริยานุยโยกต้องมีการมีสติสัมปชัญญะประกอบความเพียรเพื่อความดีทรงอยู่ในจรณะสิบห้บารมีสิอยู่ตลอดเวลา ห้าศรัทธาความเชื่อในพระพุทธเจ้าด้วยปัญญาพิจารณาแล้วหกฮีริมีความละอายถ้าเราจะละเมิดวินัยและธรรมะจงมีความละอายว่าเราเลวเจอตาป,ปะกลัวผลของความชั่วว่ามันจะเกิดทําให้ผลมิก็ทําให้เกิดความเดือดร้อนแปดพาหุสัจจะฟังมากเรียนมากปฏิบัติด,ดีมาก เก้าสติเป็นผู้ไม่ลืมตัวอยู่เสมอสิบระลึกไว้ได้เสมอว่าเรามีข้อวัดปฏิบัติมีวินัยกี่สิขาหมดมีธรรมะอะไรที่จะต้องปฏิบัติสิบเอ็ดปัญญาใช้ปัญญาพิจารณาตามพระธรรมวินัยอยู่เสมอ <c oughs> แล้วปัญญามาพิจารณาใกล้ควรความประพฤติของเราสิบสองมฌานสิบสามทุติยฌานสิบสี่จตุฌาน 14. ตตาิยฌชานิ5าจตุตาชานสิ่งทั้งหลายทั้งหมดนี้ขอท่านนักพรตทั้งหลายปฏิบัติให้ได้ให้ครบถ้วนด้วยการตั้งใจปฏิบัติจริงไม่ใช่ว่าสักเข้าแต่เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาเพื่อหวังศาสนาเป็นบันไดก้าวเข้าไปสู่ความวาประกอบอาชีพ แล้วก็จงอย่าลืมคําว่านิพานัสสสิกิริยายะเอตังกาสาวังกะเหตว,วาซึ่งแปลเป็นใจความว่าเรารับผ้ากาสาวาพัฒมาเพื่อทําให้แจ้งเสียงพระนิพพานข้อ,ขอนี้ต้องจําไว้เสมอแล้วก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่าประกอบปธิราคะอย่าประกอบปฎิโลภะอย่าประกอบปฎิโทสะอย่าประกอบปฎิโมหะ จนละอาการสิ่งทั้งสามรายการนี้ให้สลายตัวไปท่านจึงจะชื่อว่าเป็นพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนานี่มาว่ากันถึงพระวิน,นัยนี่ในอนุสาสตร์แปดรายการที่พระอุปชาบอกย่นย่อมาเป็นนิสัยคือสิ่งที่จะต้องปฏิบัติสีและการณียกิจกิจที่ควรจะเว้นสี่ พวินัยนี่ต้องปฏิบัติให้ครบถ้วนทุกสิขาบทอย่างเคร่งครัดอย่าหาทางหลีกอย่าหาทางเลี่ยงพระโทษเป็นการละเมิดพวินัยตัวอย่างยอ่อยๆได้บอกมาแล้วในตอนตอน้นท่านกล่าวไว้ในนว่ากวาดว่าปัจจัยเป็นเครื่องอาศัยเข้ามาประชิดมีสอย่างคือหนึ่งเที่ยวบินาบาต 2. สองนุ่งห่ผมผ้าปางสกุล สามอยู่คนไม้สี่ฉันยาดองในน้ำหมุดเหนาแต่ว่าเวลานี้ผ้าบาสกุลมีน้อยชาวบ้านเขาถวายมากก็ไม่เป็นไรอยู่ยาเขามีขายเยอะก็ใช้ตามควรแล้วต่อไปท่านบอกว่ากิจที่ไม่ควรทำเรียกว่าอากายณียกิจมีสีอย่างคือหนึ่งเสพเมถุนสองลักของเขาสาฆ่าสัตว สีพูดพูดอุตอ,อตริมนุษธรรมที่ไม่มีในตนกิจสีอย่างนี้ท่านบอกว่าบรรพชิตทำไมได้ต้องขาดจากความเป็นวิสุนี่ต่อไปสิกขาบทท่านบอกว่าสิกขาคือกิจที่บรรดาพระที่ต้องศึกษาจริงๆเมื่อบวชเข้ามาแล้วจะมีอยู่สามอย่างคือศีลสมาธิปัญญาศีล ก็หมายถึงว่าการสรํารมกายวาจาให้เรียบร้อย,ยนีกว่าศีลก็ได้แก่สีข่ขาบทที่เรียกว่าวินัยท่านจะต้องครบถ้วนทุกสีข่ขาบทจงอย่าคิดว่าอย่างนั้นเล็กน้อยอย่างนี้เล็กน้อยตามที่สอนกันอย่างนี้ไม่เอาที่นี่ไม่ต้องการคนเลวขอปลดปลื้งความดีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนนี่ไม่เอา ตด้ฝ่าฝาืนเมื่อไจะถือว่าเป็นลูกใครนะเมื่อบวชเข้ามาแล้วในพระพุทธศาสนาพ่อแม่ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาคัดค้านถ้าจะขับจะไล่จะลงโทษเป็นเรื่องของพร,ระเบียบวินัยพ่อแม่ไม่มีส่วนข้อต่อไปได้บอกว่ารักษาใจมั่นชื่อว่าสมาธิคือทรงอารมณ์ละจากนิวรณ์ห้าประการให้จิตเป็นฌานอยู่เป็นปกติสำหรับ ปัญญาท่านบอกว่าการรอบรู้ในขันห้าคือเห็นว่ารูปเวทนาสัญญาสสงขารวิญญาณไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราอารมณ์เราไม่ติดอยู่ในกายเราไม่ติดอยู่ในกายอื่นไม่ติดอยู่ในวัตถุทุกสิ่งทุกอย่างในโลกอันนี้ชื่อว่าเป็นเป็นปัญญาเป็นกิจที่พระจะต้องศึกษาพระจะต้องทํากันเป็นปกติ นนในข้อต่อไปท่านกล่าวว่าโทษที่เกิดจากความละเมิดที่ข้อที่พระพุทธเจ้าห้ามเรียกว่าอาบัติอาบัติก็คือความชั่วท่านละเมิดมาไรท่านก็ชั่วมาน,นั้นสิขาบทใดก็สิขาบทน,นั่นแหละแต่ละสิขาบทย่อมมีโทษสําหรับท่านอยู่เสมออาบัตินั้นมีชื่ออยู่เจ็ดอย่างคือประราชิกหนึ่งสังคาดิเศษหนึ่ง ทนในใจหนึ่งปาจิตตีหนึ่งปาจิตเทสนิยะหนึ่งทุกกฎหนึ่งทุกภาสิหนึ่งแต่ละอย่างของสิขาบทก็เป็นโทษต้องลงนรกแล้วก็เป็นเปรตเหมือนกันนี่คำอธิบายของท่านบัาปาราชิกนั้นพิสุต้องคนแล้วต้องขาดจากความเป็นพิสุพ้นเลยปวดอีกใหม่ก็ไม่ขึ้นเมื่อเป็นบัปาราชิกแล้วไปบวชใหม่ก็ไม่เป็นพระ เข้าไปร่วมสังฆกรรมทุกอย่างสังฆกรรมเขาเสียหมดการบวชพระก็ไม่เป็นพระเนี่ยสังฆารดิเศษนั้นต้องเขาแล้วต้องอยู่กรรมจึงจะพ้นได้กรรมปริวาตกรรมก็อย่าอยู่เสลยดีกว่าไม่ให้มันเป็นเสลยปราชิกเราก็ไม่เป็นสังฆารดิเศษเราก็ไม่เป็นแต่ขืนเป็นจุดใดจุดหนึ่งก็หมายที่ว่าต้องรงวมรก ท่านบอกอีกห้ายอย่างนั้นเมื่อต้องอแล้วแสดงต่อหน้าสง์หรือคณะพระภิสุรูปใดรูปหนึ่งก็พ้นได้อันนี้ไม่จริงคำว่าพ้นนี่ไม่จริงเป็นแต่เพียงยับยัง้งดูตัวอย่างภาษาบาลีที่แสดงอบัติว่านับปุนในวังกิตสามิข้าพเจ้าจะไม่ทําอย่างนี้อีกนับปุนในวังพาดิสามิข้าพเจ้าจะไม่พูดอย่างนี้อีก นาปุนิวังจินทยศมิข้าไปเจ้าจะไม่คิดอย่างนี้อีกแล้วการที่พวกท่านนนั้หลายสันดงอบัดมาทาใหม่หรือเปล่าถ้าทําใหม่ก็เรียกว่ายังสร้างความเลวอยู่ตอนนี้ส่วนที่ทําไปแล้วจะถือว่าแสดงพ้นมันก็ไม่ได้ตัวอย่างที่ผมพูดไว้ว่าวันนี้เราขโมยของชาวบ้านเขาแต่วันพรุ่งนี้เราเห็นว่าการขโมยเป็นของไม่ดี มันมีโทษแล้วก็เลิกเป็นคนขโมยเสียแต่โทษที่เราขโมยแล้ววันนี้มันพ้นเงื่อมือกฎหมายไหมนั่นก็ยังต้องผิดตามตัวบทกฎหมายที่เขาวางไว้เพื่อลงโทษเรื่องพระวินัยก็เหมือนกันทุกสี่ขาบทที่บอกว่าสแสดงแล้วก็พ้นนั้นไม่ใช่สแสดงแล้วพ้นเป็นการยับยั้งตัวเองที่ชั่วมันก็ชั่วแล้วนรกเปิดคอยเราอยู่แล้ว ความเป็นเปลตก็เปิดคอยเราอยู่แล้วตามที่นิท้องนิทานตัวอย่างตามที่บอกมาเนื้อการที่พิสูจนจะต้องอบับดั้นจะมี6อย่างคือหนึ่งต้องด้วยไม่ละอายหนึ่งนี่ห,หมายความว่ารู้แล้วว่าสิ่งนี้มันจะเป็นอาบัตแต่เราก็น่าด้านพอใจด้านพอไม่มีความละอายกลลาละเมิดนี่ก็ต้องด้วยไม่รู้ว่าสิ่งนี้เป็นอบัตหนึ่ง นี่จงอย่าลืมว่าแม้ต่วบวชเข้ามาหนึ่งนาทีท่านถือว่าต้องรู้พระพุวินัยเหมือนกับคนในประเทศทั้งหมดที่ไม่เคยเรียนกฎหมายเขาก็ถือว่ารู้กฎหมายถ้าทําผิดแล้วก็มีโทษนี่นะว่าท่านจะบอกว่าผมไม่รู้เพราะเป็นอาบัอันนี้ให้อาภัยไม่ได้เพราะว่าตามวินัยบังคับไปแล้วว่าต้องเป็นแล้วก็ต้องถูกลงโทษ ถ้าขืนใช้แบบนี้อีกก็จะถูกไล่ไปอย่างพระที่มาจากนครสวรรค์มีลีลาอ้างว่าไม่รู้บ้างอ้างว่าไม่มีบ้างทางั้งๆที่เป็นคำสั่งคนอื่นเข้าไปเข้าไปกันหมดแต่องนั้นมีลีลาหนักก็เลยต้องบังคับให้ไปนี่ต้องด้วยสงสัยแล้วขืนทำความจริงอาจสิ่งนั้นอาจจะไม่เป็นอบัติแต่ว่าสงสยัยว่านี่มันจะเป็นและไม่เป็น สมมติว่าของที่เราจะฉันต้องรับไปเคนก่อนแต่บางทีเขาไปเคนยงไปแล้วลืมไปเมื่อลืมไปมาสงสัยน,นี่ไปเคนแลแลหรือยังเนาะมันก็ไม่เลยไม่แน่ใจตัดสินใจไปเคนแลแลหรือยังก็ช่างเอานี่คิดว่าคาท่ายคงจะไปะเคนแล้วก็เลยฉันอันนี้ก็เลยต้องอาบัับเพราะสงสัยแล้วนั่นบอกว่าต้องด้วยสําคัญว่าควรในของที่ไม่ควรหนึ่ง ในของที่ไม่ควรจะทําไม่ควรจะประพฤติไปทําเขาอันนี้ต้องอบัยก็ถูกต้องแล้วต้องว่าสมุต้องด้วยสําคัญว่าไม่ควรในของนี่ควรหนึ่งแต่ความจริงของในควรทําได้ไม่ไม่ผิดระเบียบไม่ผิดวินัยตัวสงสัยคิดว่าไม่ควรแต่ขืนทําก็เลยต้องเพราะการสงสัยข้อนี้อีกรายการหนึ่งต้องได้ลืมสตินี่คําว่าลืมคําว่าเผลอไม่มีในพระ ถ้าว่าท่านมีเจรณะสิบห้าครบถ้วนท่านมีบารมีสิบครบถ้วนท่านมีที่บายครบถ้วนท่านมีพรหมหารสี่ครบถ้วนแล้วเรื่องอบัตทั้งหลายทั้งหมดนี้มันจะมีได้ยังไงข้อว่าศีลและสมถทาเราถึงพร้อมด้ศีลก็หมายถึงว่าเรามีสิขาบมดทุกสิขาหมดครบถ้วนและอะไรมันจะมีขาดเรื่องศีล นี้ท่านว่าต่อไปว่าข้อที่พระพุทธเจ้าห้ามซึ่งยกขึ้นเป็นสี่ขาบทที่มาในพระปาฏิโมกหนึ่งไม่ได้มาในพระปาฏิโมกหนึ่งที่มาในพระปาฏิโมกข์ก็ดูที่เรากําลังศึกษากันอยู่ที่ไม่ได้มาในพระปาฏิโมกข์ท่านเรียกว่าพิสมาจารเป็นข้อวัดปฏิบัติที่เป็นการเกี่ยวกับจริยาเทมัญญาตอันนั้นละเมิดเข้าก็เป็นอบัติมีโทษเหมือนกัน สิขาบทที่มาในพระปฏิโมกค,คือประราชิกสีสังคาดิเศษที่สามอนิยตสองนิสสกีปาจิตีสามสิบปาจิตีเก้าที่สองปฏิเทศนิย 4, สี่เสคิจวัตเจ็ดรวมเป็น220นับทั้งที่อรับทั้งอธิกรณะสมถะด้วยเป็น227รี่สิบเจนมาว่าเกินทั้งตัวสิขาบท ประราชิกนี่แปลว่าผู้ภายใครต้องเขาแล้วต้องขาดจากความเป็นพิสูจน์ทันทีถึงแม้ว่าจะไปบวชใหม่ก็ไม่ชื่อว่าเป็นพระเนื้อท่านที่ต้องปรราชิกแล้วไปร่วมอุมโบสถสังฆกรรมสังฆกรรมเขาก็เสียไปรับกระถิง่งสังฆกรรมในกระถิ่งก็เสียเข้าไปบวชพระสังฆกรรมในการบวชพระก็เสียเข้าเขาในพานสังฆกรรมนนพานก็เสีย ก็สำคัญนี้เข้าไปบวชพ,พระของเขาไม่เป็นพระกลายเป็นเนรไปแล้วก็พระพวกนั้นไปกินกับพระเป็นนอนกับพระโมย่างนี้ลงนรกเป็นแถวมีดามันดาที่ลูกบวชเข้ามาก็ชื่อว่าลงทุนซื้อนรกเพราะว่าเข้าใจว่าลูกเป็นพระลูกเองก็เข้าใจตัวเองว่าเป็นพระเพราะมีอุปชามีโคโสวดมีพระอันดับ แต่บางเอิญมีพระที่ต้องอบัติประราชิกเข้าไปนั่งเสกหนึ่งองหรือว่ามีพระที่ต้องอบัติสังฆาดิเศกเข้าไปนั่งหนึ่งอง์คอย่างนี้สวยหม,หมดดีนี่สำหรับประราชิกเต็มบอกว่ามีสี่สิคราบทวชคืนหนึ่งพิสุเสพมีถุนต้องอบัติประราชิกค,คำว่าเสพมีถุนนั้นหมายการในร่วมเพื่อระหว่างชายกับหญิง จะเป็นทวารเบาก็ดีเป็นทวารหนักก็ดีทวารปากก็ดีทั้งนี้รวมทั้งสัตย์รชานด้วยเมื่อร่วมแล้วให้องค์อวัยวะล่วงล้ำองค์กำเนิดกับไปเพียงแค่เล็ดงาเดียวก็ต้องเปอัลบัตทันทีสองเบสุถือของที่เจ้าของไม่ให้ได้ราคาตั้งแต่ห้ามาศขึ้นไปต้องอับัตประราชิกของที่เขาไม่ให้ไม่ได้รับอนุญาตถือด้วยการแห่งขงโมย จงอย่าใช้คำว่าวิสาสะถ้าเราจะเลวแบบนั้นไม่ได้ในเมื่อยังไม่รับนิญาตจะใช้คำว่าวิสาสะจะของจะยินดีนั่นไม่ได้ผมไม่ให้อภัยในข้อนี้เขามักจะสอนกันว่าถ้ารู้จักกันแล้วก็ถือวิสาสะในฐานะที่ชอบพอกันอันนี้ไม่ใช่เรลวมาก <c oughs> เป็นอันว่าเจ้าของเขาไม่ให้อย่าเป็นของส่วนบุคคลก็ตามเป็นของส่วนกลางก็ตาม ถ้าของส่วนกลางต้องรับอนุญาตจากผู้มีอำนาจบังคับบัญชาควบคุมก่อนถ้าขข้นไปทำเข้าต้องอาบัตดตามนี้ห้ามาศเท่ากับราคาหนึ่งสลึงแต่ผมว่าจะว่าตะน่งสลึงในครึ่งสตังถ้าว่าท่านมีเจตนาเป็นโมยสินห้ามันไม่มีแล้วและวสินสองี่สิบจจะมีได้ยังไง นี่มันไม่ต้องมาตั้งราคาห้ามาศกแม้แต่ขี้บุรีนิดหนึ่งถ้าทราบว่าท่านขโมยผมก็อยขอให้ท่านออกจากเขตของภาคกาสาวาพัดทันทีเมื่อคนเร็เวๆนักบทเร็เวๆอย่างนี้ไม่ควรจะอยู่ในขอบเขตของศาส,สนาในเรื่องเกี่ยวกับของเรื่องเกี่ยวกับการเงินเนี่ยพระขาดจะความเป็นพระกันสมากเพราะบราชิกทุกสิขาบท สิขาบทที่สําคัญที่สุดก็เรื่องกเกี่ยวกับการเงินได้ของที่เขาไม่ให้เนี่ยสิขาบทที่สองพลาดกันมามากเรื่องข้อที่หนึ่งเกี่ยวกับคนข้อที่สามเกี่ยวกับการฆ่าคนข้อที่สี่เกี่ยวกับโอ้อดอันนี้ทํายากละเมิดออยาก,พกเพราเกรงว่าเขาจะไม่เชื่อถ้ารู้ว่าเขาไม่เชื่อไปทําเข้ามันก็เดือดร้อน ตอนนี้มาสิขาบทข้อที่สามพิสุกแกล้งฆ่าม,มนุษย์ให้ตายต้องประราชิกข้อนี้ต้องมีเจตนาเป็นการแกล้ง,ลงถ้าไม่เขาต้องตายไปถ้าไม่มีเจตนาสมมติว่าข้าศึกเข้ามาบังเอิญพระท่านมีปืนปืนนี่ถ้าใครถือไว้ถือว่าเป็นอนามตายังไม่ถึงว่าปรับอบาบัติแน่นอนอนามตาแปลว่าไม่ควรจับ ถ้าความจําเป็นมันเกิดขึ้นใครข็าปืนมาวางไว้ฆ่าศิกร์แต่ผู้ร้ายจะเข้ามาฆ่าท่านท่านหยิบขึ้นไปยิงตั้งใจจะยับยัง้งตั้งใจจะยิงขายิงแขนยิงขู่ไม่มีเจตนาจะฆ่าให้ตายบังเอิญไปถูกตายเขา้าไม่ต้องอบัติประราชิกอันนี้ผมขอว่าไว้สันส้นๆนี่สำหรับสี่ข้าบทข้อดีสี่การอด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 ริดมนุษยธรรม คือทำมันยิ่งที่ไม่มีในตนต้องบัตประชิกมหมายความว่าเราไม่ได้ฌานเข้าใจว่าได้ฌานเราไม่ได้เป็นพระอริยเจา้าคิดว่าเป็นพระอริยเจา้าหรือไม่ได้เป็นถ้าไม่ได้คิดอวดเขาคิดว่าไอการอดเนี่ยมันจะมีลาบสการะมากเขาจะได้มีความเคารพนับถือมากอวด,ด้ดยเจตนายอย่างนี้ท่านบอกว่าเป็นบัตประชิก ท่นนี้มาสังฆาดีเศษสามสังฆาดีเศษนี้ต้องกันแล้วต้องอยู่ปริวาสรกรรมจึงจะพ้นผมขอร้องว่าทุกท่านอย่าเป็นมันเลยอวบต <c oughs> แต่ขืนพร้อมที่จะเป็นอวบก็แสแดงว่าท่านไม่ใช่พระพระแปลว่าผู้ประเสริฐนะครับจรณะสิบห้าเรามีครบพระจะไม่กลัวอะไรกับเรื่องอาบ ศีลและสมมะทาเราถึงพร้อมในศีลสิกขาบททุติขาบทถ้าปฏิบัติได้ครบมันก็ไม่มีอบัติบารมีสิบถ้าเรามีไว้ครบอบัิมันก็ไม่มีแล้วก็ส,สังโยชนสิบขอโทษไม่ใช่สังโยชนเรามีหันสี่ถ้าเรามีอบัิมันก็ไม่มีอิทธิบาทสี่ถ้ามีครบไม่มีอะไรเป็นเครื่องหนักใจคําว่าหนักไม่มี นี่สำหรับสังขาดีเศษนี่มีสิบสามข้อทําว่าว่าอย่างนี้คือหนึ่งพีสุกแกล้งทำน้ำอสุจิให้เคลื่อนต้องสังคาดีเศษต้องมีเจตนาแกล้งให้มันเคลื่อนถ้าไม่มีเจตนาแกล้งให้เคลื่อนมันเสียดสีกับผ้าเคลื่อนเองอันนี้เป็นเรื่องของมันสองบีสุมีความกำหนัดอยู่จับต้องกายหญิงต้องสังคาดีเศษนี่หมายความว่าต้องมีความกำหนัดอยู่นะ ถ้าไม่มีความกหนัดอยู่ไปชนกันเข้าจับโดยไม่มีการตั้งใจไม่มีความกำนัดไม่ต้องอาบัตสิขาบทนี้ทั้งนี้ก็ต้องคิดว่าถ้าบังเอิญอยู่กันคนเดียวมีสตรีบางคนแกนถึงกับจะตายชักดิ้นชักงอมือันตรายถ้าไม่ช่วยแกตายแล้วก็มันจำเป็นจะต้องจับก็จับได้แต่ว่าอย่ามีจิตก,กำนัดก็แล้วกัน ถ้าหากว่าไม่จําเป็นมันก็ไม่ควรทำอย่างนั้นเพราะโลกเขาจยาติเตียนกฤีสามบิสุมีความกําหนัดอยู่พูดเกี่ยวหญิงโตสังคาดิเศตรักอยากใช้เขารักพูดเกี่ยวยกมือทําท่าเกี่ยวเขียนนังจดหมายเกี่ยวสแสดงนี้ไม่เกี่ยวมีโทษเท่ากันไม่มีทางหลีกเลี่ยงเป็นบัตรเหมือนกัน สี่พิสุมีความกำหนดอยู่พูดลอยห,หญิงบำเรอโดนในตนในกามต้องสังขารดิเศษนี่ยังไม่ได้บำเรอนะเป็นเพียงล่อพูดล่อให้บำเรอต้องสังขารดิเศษบอกว่านี่ขอฉันจับนิดสิฉันเบลคองหน่อยสิอะไรก็ตามตามลีลาของคารวัตพูดในเขาบำเรอแต่ยังยังไม่ถึงกับบำเรอแค่พูดเอาเขาแล้ว ข้อที่ห้าวิสุทธิชักสื่อให้ชายหญิงเป็นผัวเมียกันต้องสังฆาดิเศษนี่คนที่เขายังไม่ได้เป็นสามีเป็นพัญญากันถ้าเราไปทําอย่างนั้นเป็นการชักสื่อต้องสังฆาดิเศษแต่ว่าถ้าสามีพัญญากันเขาแตกแล้วกันเขาแตกก้าวกันไปช่วยพูดให้เขาดีกันกลับคืนมาสู่อ้อมอ,อกเส้นกันแลกัน อย่างนี้ถือว่าเป็นเมตตาไม่ต้องสังคารดิเสดตามสิกขาบทนี้หกวิสูตส์สร้างกุณดีที่ต้องก่อและบกได้ปูนและดินซึ่งไม่มีใครเป็นเจ้าของจำจะต้องจำเพาะเป็นที่อยู่ของตนต้องทำโดยประมาณคือโดยยาวเพียงสิองคืบปสุคตโดยกว้างเพียงแค่เจ็ดคืบก็คยาวยาวสิบอก กว้างเจ็ดศอกวัดในรูปไหนและต้องให้สงส์ต,ต้องให้สงสแสดงที่ให้ก่อนถ้าไม่สงสแสดงที่ให้ก็ดีทาให้เกินประมาณก็ดีต้องสังคาดิเสรนี่หมายความว่าเป็นที่อยู่เฉพาะไม่เหมือนกับที่พวกเราทํากันที่พวกเราทํากันนี่ทําเป็นส่วนสาธารณประโยชน์ไม่ต้องโดยสิกขาบทนี้เจ็ด ถ้าที่อยู่ซึ่งจะสร้างนั้นมีทายกเป็นเจ้าของทำให้เกินประมาณนั้นได้คือจะทายกข้าอนุญาตแต่ต้องให้สงแสดงที่ยก่อนถ้าสงไม่แสดงที่ยก่อนต้องสังขาริเศษหมายความว่าสงรับรองในข้าขึ้นสังกัดตน,นเองในการแสดงที่นะอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแปดวิครุสุกรธ แรงโจทย์พิสูอื่นด้วยบัตรประชิกไม่มีโมลต้องสังคาดิเศษนี่พวกเราเราก็เคยโดนกันมาแล้วนะระมัดระวังให้ดีจะไม่พูดพลอยๆเขาถ้าสงสัยอย่าเพิ่งพูดต้องจับให้มัน่นให้ตายให้มันแน่นอนจึงค่อยพูดแต่การโจทย์ยลอยการบอกอาบชั่วยหยาบแก่เขาิสูอื่นแก่คครวญก็ต้องเป็นอวบต,ต้องระวังให้ดี เก้าพิสษุคกรวเคืองแกล้งหาเล่โจทย์พิสุอื่นด้วยบัตรประราชิกต้องสังฆาดิเศษอันนี้เขาไม่ได้เป็นอันบัตรแต่แกล้งหาเรื่องซะเขาจะได้มีโทษตามนั้นแทนนี้เขาจะมีโทษแทนนี้เขาจะเสียชื่อเสียงให้เราเองกับมีโทษสิบสิบพิสูุภาคเพียนเพื่อดำลายทรงให้แตกกัน ที่สุอื่นห้ามไม่ฟังสงสวดกรรมคือแนะนำไปชมพร้อมกันให้ละข้อประพฤตินั้นถ้าไม่ละต้องสังฆาดิเศษนี่หมายก็อายุให้เขาแตกกันอายุให้รำทำให้รัวก็พอเข้าใจนะสิบเอ็ดปีสูประพฤติตามทีสุผู้ทำลายสงนั้นที่สูอื่นห้ามไม่ฟังสงสวดกรรมเพื่อจะให้ละข้อที่พฤตินั้นถ้าไม่ละต้องสังฆาดิเศษ นี่ตามเขาก็ไม่มีอะไรมากเพราะว่าอธิบายเสียเวลาแบบเปล่าทีบสองมิสุว่ายากสอนยากมิสุอื่นห้าไม่ฟังสงสวดกรรมเพื่อใจละข้อดีไปพืชนั้นถ้าไม่ละต้องสังฆาดิเศษก็ไม่ยากนะสิบสามมิสุปุถุสลายแต่กูลคือประจบกระหัดการประจบกระหัดก็ถือว่าทำลายแต่กูลปุถุสลายแต่กูลของพระพุทธเจ้า สงขับไล่เสียจากวัดกลับว่าติเตียนสงพิสูอื่นห้ามไม่ฟังสงสวดกรรมเพื่อละข้อประพฤตินั้นถา้าไม่ละต้องสังฆาดิเศษคำว่าสวดกรรมก็หมายถึงว่าไปชุมพร้อมเพียงกันอ่าแล้วก็ชี้แจงให้ทราบตอนนี้สําหรับบรรดาพระสงฆ์ท่านหลายเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องรักษาสิขาหมทุกเศษขาหมอยู่ในวงแคบ ขอได้โปรดอย่าหาทางหลีกอย่าหาทางเลี่ยงอย่างนี้ครูบาอาจารย์ทั้งหลายมักจะชอบสอนกันว่าทําอย่างนั้นพ้นทําอย่างนี้พ้นทําอย่างนี้ไม่มีโทษทําอย่างนั้นไม่มีโทษถ้ามีอารมณ์จิตอย่างนั้นแล้วก็อย่ามานั่งบทเป็นพระทําไมเราก็ไปเป็นฆราวาสจะดีกว่าเราสําหรับวันนี้การแนะนําในเรื่องพระเบญในก็ขอยุติวัแต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแต่บรรดาเพื่อนสาธรรมิกาทาั้งหลายสวัสดี